พระอาจารย์พระมหาสุพล สุจิณโณ ท่านเป็น เจ้าวาด วัด โพธิ์ฐานพระ แล้วก็ขณะนี้ก็เป็นครูสอนพระอภิธรรมด้วย เป็นครูสอนบาลีด้วยก็ จะได้ให้เราได้เกิด ความ คิดของท่านว่าจะ ทำไมถึง มุ่งมั่นในการบวชในการเรียนในการศึกษาในการปฏิบัติ จนถึงทุกวันนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้งานเผยแผ่พุทธศาสนางานเจริญรุ่งเรืองอย่างดีขึ้นในทุกๆวันนิมนต์ครับ
ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว กราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านนะครับ ขออนุญาตขอโอกาส สวัสดีเพื่อนสหธรรมิก ทุกรูปเลยนะครับ อุบาสกอุบาสิกาด้วย ขอให้มีความสุข ในการได้ มาร่วมกิจกรรมวันนี้ก็ดี ศึกษาปฏิบัติคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี มา ได้มาร่วมงานสัมมนาครั้งนี้ ก็ โดยความให้อภัยของท่านพระอาจารย์พระมหาสมบูรณ์นี่แหละ ท่านยังให้อภัยผมอยู่ ถ้าท่านถือสาหาโทษ ท่านก็คงจะตัดออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเบี้ยวงานท่านไว้บ่อย แต่ท่านก็ยังเรียกใช้บริการอยู่ครั้งนี้ก็เลยได้มา ได้ขึ้นมานั่งตรงนี้ก็ด้วยท่านพระอาจารย์พระมหาสุภาพมองเห็นพอดี เพราะว่าพระเถระ จริงๆที่ควรจะมานั่งบนที่นี้ หลายท่านไม่มาเนาะยังมาไม่ถึงก็มี อย่างหลวงพ่อผัน ก็ยังเดินทางมาไม่ถึง งานท่านก็เพิ่งเสร็จไปที่วัด ก็เลยยังมีพื้นที่ว่าง ยังได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้เลยนะครับความรู้สึกแรกเลยเนี่ย เหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆตั้งแต่ตี 3เนี่ย ผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ไม่เคยตั้งหรอก ปลุกตี 2:30ก็เพิ่งนอนไปไม่กี่ชั่วโมงเอง ตื่นตี 2:30รีบเก็บ สิ่งที่จำเป็น บริขารที่จำเป็นแล้วก็ขึ้นรถเดินทางกันมาครับ เนี่ยเพิ่งมาถึงที่นี่นี่นะครับ บ่าย 4 โมง ตั้งแต่ตี 3ตื่นตั้งแต่ตี 2:30เนาะอย่างนี้ต้องเหนื่อยแล้วเนาะ <laughs> นั่งรถมาครับเอารถที่วัดมา แต่สิ่งหนึ่งนะครับ <coughs> ที่เชื่ออยู่เสมอ ที่ได้มาร่วมเนี่ย มันคล้ายๆกับ เวลาที่สภาพจิตใจเรามันเหนื่อยมันล้า มันรู้สึกไม่ดีเข้ามาแทรกแซงบ้าง จิตใจมันจะเป็นยังไงก็ตามด้วยมีอารมณ์ หรือว่ามีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามากระทบ กระเทือนจิตใจนั่นแหละ ทันทีที่เราได้ไปอ่าน คำสอนพระพุทธเจ้า ทันทีที่เราจะต้องได้ไปพูด ใจเราจะพร้อมหรือไม่พร้อมประการใดก็ตามแต่ถึงเวลาเราก็ต้องไปพูด จะเป็นธรรมะสั้น สัมโมทนียกถา หรือจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องสอน ในเนื้อหาประจำจะเป็นพระวินัยก็ดีจะเป็นอภิธรรมก็ดี ขอให้เป็นคำสอนครับ ไม่เกิน10 นาที อันนี้ผมพูดเผื่อ เพราะว่าไม่เคยจับเวลาแต่รู้สึกแต่ว่าไม่นาน อาการที่มันแย่ๆอยู่มันหายหมดเลยครับ แล้วเราจะดิ่งเข้าไปอยู่ในเนื้อหาในธรรมะนั่นเลย จูงจิตนำใจเราได้ทันที แบบนี้นะครับ มาแบบนี้ก็เหมือนกันนะ ไอ้นั่นคือเราได้จากคำสอนพระพุทธเจ้าโดยตรง แต่มาตรงนี้เนี่ยได้จาก ท่านผู้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนกับเรา ซึ่งท่านผู้นั้นก็เป็นรุ่นพ่อก็มี รุ่นพี่ก็มี นะครับ ท่านก็มาพูด นะ ผมยังนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งเนาะ เช้าวันใหม่ ตื่นนอนคล้ายๆกัน เดินทางดังทุกวันเพื่อออกฝ่าฟันปัญหาความเป็นอยู่ นะมันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาบอกว่า ได้ เจอคนรักคนเก่า มีชีวิตได้เจอคนรักคนเก่า เนี่ยก็ได้มาเจอหลวงพ่อวรพจน์ซึ่งเป็นคนรักคนหนึ่งของผม นะครับ ท่านก็บอกว่า ท่านเกริ่นขึ้นมาว่าท่านพูดอะไรก็ไม่รู้ มันจะเครียดหรือเปล่าท่านหันไปทางเราพอดี อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าท่านตั้งใจด่าเราเนี่ยเราจะเครียดไหม เพราะว่าเราไม่เคยเครียดกับคำพูดของท่านเลย ทั้งที่ท่าน เหมือนจะคิดว่าถ้าเราพูดแบบนี้คนฟังจะอึดอัดไหม จะเครียดไหมแต่เราก็ไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลยนะ ก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าท่านตั้งใจด่าเราโดยตรงเนี่ยเราจะเครียดไหม นะเพราะว่าบุคลิกของท่านก็ดีน้ำเสียงของท่านก็ดีสำหรับเราเราไม่รู้สึกว่ามันน่าเครียด นะครับอย่างนี้เนี่ยเนาะ ได้เห็น ครูบาอาจารย์รุ่นพ่อรุ่นพี่ท่านยังอยู่เนาะ ท่านยังอยู่ในศาสนานี้ นะท่านก็จะต้องมีวิธีถือเอาประโยชน์ของท่าน ยังมีศรัทธายังเชื่อมั่นว่าเราจะได้ประโยชน์ จากการที่เรายังอยู่ นะท่านก็มาพูดสิ่งที่ สมควรแก่เวลานั่นแหละนะครับเพราะว่าความรู้ของท่านมันก็เยอะแยะมากมายประสบการณ์20 30 40 ปีมันก็นานอยู่ แต่ว่าให้มาพูดแป๊บเดียว นะก็ถือว่า แบ่งปันในมุมที่ท่าน นะเลือกที่จะหยิบมากล่าว นะมันก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งครับ อาการเหนื่อยที่บอกว่าตั้งแต่ 2:30 ตื่นมาจนมาถึงที่นี่ 4 โมงเย็นเนี่ย ไปถึง อาบน้ำแป๊บเดียวเขาก็เรียกแล้ว ว่าจะเดินมาฝนก็ตกสกัดไว้ซะอีก มาไม่ได้ก็ต้องเรียกหาร่มก่อน นะมานั่งอยู่พักนึง นะที่จริงก็ว่าจะมารอฟังโอวาทพระเถระนั่นแหละ แต่ปีนี้มันก็รู้สึกพิเศษเนาะ หลวงพ่อองค์ที่ท่านมากล่าวก่อน ท่านก็กล่าวได้พลังใจ เราก็รู้สึกว่าเราได้ โยมที่เป็นประธาน แกก็กล่าวชัดเจนดีนะ กล่าวชัดเจนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นะ เราก็รู้สึกว่านั่นแหละ ทั้งที่บางท่านก็ไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกโดยตรง แต่เขาก็มีมุมมอง นะมีจุดยืนที่สามารถที่จะเลือกได้ว่าอะไรควรเชื่อ อะไรไม่ควรเชื่อไม่ได้ดำดิ่งลงไปในอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง จะมีตัวสติตัวอะไรมายั้งอยู่ นี่แหละนะฮะเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็เป็นหลักฐานบุคคล หลักฐานจากคัมภีร์คำสอนพระพุทธเจ้าหรือคัมภีร์ ต่างๆเนี่ยเราก็เสพอยู่แล้วเป็นประจำ นะ แต่ว่าเราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเรายังมี นะเพื่อนสาธมิกรุ่นพ่อ รุ่นพี่รุ่นเพื่อนรุ่นน้อง นะรวมถึง บาสกบาสิกาด้วย นะที่ ยังมีแรงจิตแรงใจในยุคสมัยนี้ ที่มันก็ วัตถุของกิเลสมันก็เยอะแต่เราก็ยังเห็นประโยชน์ กับ คำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ นะก็สรุปว่าก็คือควรมานั่นแหละนะครับ แม้ว่าเราจะมาได้ไม่ได้ตลอด ด้วยงานด้วยภาระอะไรต่างๆ เนี่ยแต่มันก็คุ้มนะพูดถึง ส่วนตัว ความคิดก่อนหน้าจะมามันก็เยอะแยะมากมาย แต่ทุกครั้งเท่าที่จำได้เลยนะครับแล้วก็ยังจะสรุปเหมือนเดิมว่า เมื่อมาแล้วมันก็คุ้มเหมือนเดิมนั่นแหละ ทันทีที่ได้ยินได้ฟัง สิ่งทุกสิ่งอย่างที่เราคิดนู่นคิดนี่อยู่ก็ดีความเหนื่อยความล้าก็ดีมันก็หายไป ก็ฝากท่านทั้งหลายก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่ารู้สึกเหมือนกันไหมแต่ผมก็ว่าไม่น่าจะต่างกันหรอก ถ้ารู้สึกไม่ดีก็คงจะไม่มาอยู่แล้ว นะฮะบางท่านก็จะมานั่นแหละแต่ยังมาไม่ถึง ด้วยภาระหน้าที่ต่างๆหลายอย่างหลายประการ ที่มันอาจจะมีเหตุการณ์เข้ามาแทรกเนาะ ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าจังหวัดนี้เนี่ยที่จัดงานสัมมนาปีนี้นะ จังหวัดนครปฐม ชื่อเนี่ยมันมีความหมายดีนะ ที่จริงเนี่ยปฐมเจดีย์เนี่ยเดิมทีเขาเรียกปฐมเจดีย์เนาะ ปอปลาทอทง มอม้าปฐมเจดีย์ นะฮะ ก็คือสถานที่นี้เคย มีตำนานกล่าวไว้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อยังทรงพระชนอยู่ เคยเสด็จมาบรรทมอยู่ที่นี่ด้วย นะก็เหมือนกับที่ภูกำพร้านครพนมเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยไปนั่งเสวยพระกยาหารที่นั่น ไปบิณฑบาตกับมนุษย์แล้วแต่ไม่ได้มาแสดงธรรมนะ ก็มีตำนานเล่าไว้เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ยังทรงพระชนอยู่ประเทศศรีลังกาก็บอกว่า ตั้งแต่ศาสนาหรือคำสอนยังไม่ไปถึงเนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จไปตั้ง5 หน นะครับ เพราะฉะนั้นปฐมเจดีย์หรือปฐมเจดีย์เนี่ยเขาก็บอกว่าเดิมทีเนี่ยเรียกปฐมนะ ปฐมเจดีย์เป็นที่เคยบรรทมของพระพุทธเจ้า แต่ต่อมาเนี่ย นะท่านในหลวงรัชกาลที่4ท่านมาเรียกนามใหม่ว่าปฐมเจดีย์ นะฮะ ซึ่งก็มันก็มีความหมายอีกนั่นแหละ เจดีย์องค์แรกที่มาในประเทศไทย คือพระธาตุพนมพ.ศ. 7ทำไมไม่เรียกปฐมเจดีย์ ก็เป็นเจดีย์องค์แรกจริงๆ ตามตำนานนะครับ เนี่ยผมก็เลยวิเคราะห์เองว่ามาเฉพาะพระบรมสารีริกธาตุคำสอนยังไม่ได้เข้ามา อย่างเป็นทางการ แต่เจดีย์องค์นี้เนี่ย มาในสมัยพระโสณพระอุตรเถระ หนึ่งในสมณทูต9สายที่นำศาสนามาประกาศ แถบถิ่นสุวรรณภูมิแต่ก่อนชื่อแบบนั้นใช่ไหมครับ นั่นแหละ ก็เลย นับว่าเป็นปฐมก็เพราะว่ามีทั้งพระ ธาตุเจดีย์ของพระพุทธเจ้า มีทั้งคำสอนที่เข้ามาอย่างเป็นทางการเลย นะทำให้ ประชาชนในถิ่นนี้ก็ได้ศึกษาได้ปฏิบัติบางท่านก็ได้ออกบวช นะได้ออกบวชเข้ามาอยู่ในพระศาสนานี้สืบมาตั้งแต่นู้นแหละนะครับ จนบัญญัติชื่อสถานที่ต่างๆมันก็เปลี่ยนมาเรื่อยจนปัจจุบันนี้ก็ชื่อตามนี้ นะ ถ้า เล่านิดนึงก็คือว่าพญาพานเนาะ พระยาพาน พอพานสระอานอหนูนะครับ เป็นโอรสของ พระยากง พระยากงนี่เป็นบิดา นะอายุอานามก็อยู่ในราวพศประมาณเลข500นะครับ นะตอนที่ประสูติมาเนี่ย เจ้าชายพญาพานเนี่ยประสูติมาเนี่ยโหรทำนาย ว่าท่านผู้นี้จะฆ่าพ่อ จะทำปิตุฆาต พระบิดาเนี่ย โหรเนี่ยแนะนำว่า ควรจะฆ่าเด็กคนนี้ตั้งแต่แรก จะได้ไม่ต้องทำปิตุฆาตจะได้ไม่ต้องมาฆ่าพ่อตนเองเป็นตำนานไม่ดี แต่ด้วยความที่พระมารดาเนี่ย ก็ รักเสน่หาในบุตร ก็เลยแอบเอาหนีไปฝากยายหอมเลี้ยง นะทีนี้ก็ไม่ได้บอกยายหอมก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง สุดท้ายก็โตขึ้นมาเรื่อยๆ เลยได้ไปอยู่ช่วยราชการที่ราชบุรีเมืองราชบุรี แล้วก็พอดีเนี่ย นะเมืองราชบุรีก็แข็งเมืองขึ้น นะพญากงเนี่ยก็เลยยกทัพไปปราบกบฏแข็งเมือง นะทางโน้นก็เลยเห็นว่า นะหนุ่มพานเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเป็นข้าราชการที่นั่นเนาะเก่งก็เลยส่งมาเป็นแม่ทัพก็เลยมารบกับพญากงแล้วก็ ชนะจริงๆด้วยยุทธหัตถี พญากงก็เลยถูกลูกตนเองเนี่ย ปรงพระชนคาสนามรบเลยนะ โดยที่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าตนเองนี่เป็นพ่อเป็นลูกกัน นะ จนหลังมานั่นแหละคิดว่าตนเองเนี่ย จะเอามเหสีของพญากงเนี่ยมาเป็นมเหสีตนเองซึ่งก็คือแม่ตนเองอีก นะเรื่องมันมารู้ตอนที่ว่าจะเอาแม่ตนเองมาเป็นมเหสีนี่แหละ พอเริ่มรู้แล้ว จึงพานไปโกรธยายหอม ผู้เลี้ยงตนเองเนี่ยว่าทำไมไม่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรก จะได้ไม่ต้องมาทำปิตุฆาต นะคิดจะไปเอาแม่ตนเองมาเป็นมเหสีด้วย นะก็เลย โมโหกระทันหันก็เลยสั่งฆ่ายายหอมสินะแต่พอทำไปแล้วก็เลยมาสำนึกเนาะ ยายหอมก็เป็นคนมีพระคุณ ก็เลยต้องสร้างเจดีย์สิ ปฐมเจดีย์เนี่ยสร้างเพื่อไถ่บาป อุทิศบุญให้พ่อที่ตนเองไม่รู้จักเนี่ยไป สู้รบกันในสนามรบแล้วก็ ทำปิตุฆาตไป หวังว่าบุญกุศลนี้ จะได้บรรเทาลงมาบ้าง บรรเทาอกุศลที่มันพลาดทำไปแล้วบ้าง ส่วนเจดีย์พระประโทนเนี่ย นะอันนั้นสร้างเพื่อยายหอม นะเพราะว่ายายหอมเป็นผู้มีพระคุณตนเองก็ไปฆ่าอีก นะสร้างเพื่ออุทิศบุญให้ยายหอม นะก็เป็นสองเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองครับ พระประโทนเจดีย์ กับ พระปฐมเจดีย์ ที่ผมเล่าเนี่ยมันมีความหมายนะ ไม่ได้มาเล่าเรื่องเจดีย์ให้ฟังเล่นๆนะครับ ความหมายที่ผมจะสื่อสารก็คือว่า มันเกี่ยวข้องกับพระวินัยด้วยครับ เกี่ยวข้องกับพระวินัยตรงไหน ก็ตรงที่ว่า มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับ ถ้ากรณีที่มีอธิกรณ์เกิดขึ้นในสงฆ์ในภิกษุทั้งหลาย แล้วคู่กรณีเนี่ยจิตใจมันอยากจะชนะทั้งคู่ นะก็แข็งใส่กัน เป็นเหตุให้พระ วินัยธรผู้รับอธิกรณ์ครั้งนั้น ท่านก็ดูแล้วว่ามีแต่จะดึงจะดันใส่กัน ไม่มีความอ่อนโยนเลย การระงับอธิกรณ์ไม่มีทางจะเป็นไปได้ด้วยดี นะไม่ทำให้ ไม่อาจจะเกิดกุศล เพราะว่าเป้าหมายการระงับอธิกรณ์ก็จะต้องเกิดกุศลจิต ทีนี้พระวินัยธรท่านจะแนะนำให้ทั้งคู่นี่ไปไหว้เจดีย์ก่อน นะไปไหว้เจดีย์ไปบูชาต้นโพก่อน จนกว่าพุทธคุณเนี่ยจะหล่อหลอมให้จิตของท่านอ่อนโยนแล้วค่อยมา สู่ที่วินิจฉัยอีกทีหนึ่งเมื่อได้รับความอ่อนโยนแล้ว มันจะเย็นลง คำพูดมันก็จะพอดีเท่าที่เราควรจะพูด ไม่เพื่ออยากจะดึงดันชนะกันอย่างเดียว มุ่งหมายเพื่อเห็นอกเห็นใจกันเราก็ ใจดีกันทั้งคู่นั่นแหละโดยอัธยาศัย แต่ด้วยความที่ยังมีความผิดพลาด โดยปกติของปุถุชนมันก็จะเกิดขึ้นได้บ้าง หรือบางทีมันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดโดยตั้งใจแต่เราก็เข้าใจว่าเขาเนี่ยไม่ดีก็เลยไปจำหมายกันว่าเป็นคนพาลคนไม่ดีก็เลยเกิดอธิกรณ์กันได้ เมื่อได้รับการหล่อหลอมจากพุทธคุณแล้วเนี่ยระงับอธิกรณ์มันจะง่าย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้อธิกรณ์มันเยอะครับ อธิกรณ์เยอะอธิกรณ์แบบสมัยก่อน พระมหากัสสปะรับอธิกรณ์มีคนจ้วงจาบพระพุทธเจ้าคนแรก ท่านวางเฉยแต่ไม่เพิกเฉย ใช่ไหมครับวางเฉยคือจิตท่านไม่ได้เสียเพราะจิตท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ท่านไม่ได้เพิกเฉยที่จะปล่อยให้คำพูด จ้วงจาบพระพุทธเจ้านั้นผ่านไป ท่านก็ชวน ภิกษุทั้งหลาย ให้เห็นประเด็นปัญหาแล้วก็ช่วยกันชำระด้วยดี นะครับผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเนาะท่านทั้งหลายทราบดี ในครั้งสังคายนาครั้งที่สอง ก็เริ่มจากท่านพระยสะ กากันดกบุตรซึ่งท่านก็เป็นคนที่อื่น ท่านจาริกผ่านมาในเขตเมืองเวสาลี ท่านก็เลยได้ยินข่าวแต่ก่อนมันไม่มี Facebook YouTube ท่านมาในเขตเมืองนั้นจึงได้รู้ว่า มันมีคณะสงฆ์คณะหนึ่งเสนอวัตถุ10ประการขึ้นนอกธรรมนอกวินัย ที่ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหมดเกี่ยวกับพระวินัยหมด นะคำดำริในใจของท่านก็คิดว่า เราได้ยินเสนียดของพระศาสนาเกิดขึ้นแล้ว เป็นผู้วางเป็นผู้เพิกเฉยไม่สมควร ใจท่านวางเฉยได้เพราะท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ ความรู้สึกของพระอรหันต์เช่นท่านเนี่ย ทั้งที่ก็รอวันปรินิพพานอยู่แล้วแต่ท่านก็ไม่ได้เพิกเฉย นะเมื่อเราได้ข่าวการแบบนี้ต่อศาสนาขึ้นเพิกเฉยไม่ควรขนขวายน้อยไม่ควร ท่านก็ไปยังจุดเกิดอธิกรณ์เลย เมื่อทำคนเดียวไม่สำเร็จสุดท้ายท่านก็รวบรวม พุทธบริษัทภิกษุทั้งหลายผู้ยัง นะ เคารพต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยดีเนี่ย ก็ได้จำนวนมากสุดท้ายก็ทำงานสำเร็จเหมือนกัน นะครับแต่ว่าท่านทำงานในเชิงแบบไปถึงที่ อธิกรณ์เกิดที่ไหนก็ระงับที่นั่น ไม่ระงับแบบอยู่ข้างหลังนะครับต้องอยู่ต่อหน้าสัมมุขาวินัย แต่ในโลกสมัยนี้มันต่างไปเนาะ อธิกรณ์เกิดที่ใครเราจะไปคุยกับท่านท่านก็ไม่คุยกับเรา ก็คือมันระงับอธิกรณ์แบบเดิมไม่ได้ เมื่อโลกเขาใช้เวทีช่องใครช่องมันในการเสนอความเห็น เราก็ต้องใช้แบบเดียวกัน ก็ใช้เวทีใช้ช่องของเราในการเสนอ ข้อเท็จจริง แต่ว่าประเด็นก็คือว่า ทำยังไงเราจึงจะพยายามวางเฉยเหมือนพระอรหันต์ท่านได้ โดยที่ไม่ให้จิตของเราเกิดโทสะ แต่เราก็จะไม่เพิกเฉยที่จะชี้แจง นะซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็ยากบางทีเราก็อาจจะขุ่นขึ้นมาก่อน พอได้ยินได้ฟังการจ้วงจาบมันก็จะขุ่นขึ้นมาก่อน แต่ยังไงก็ตามนะฮะเราก็ควรจะระลึกถึงใส่ใจที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ขนาดอันนี้ผมลัดเอาตอนท้ายของสูตรเลยเนาะ ขนาดพวกเธอถูกโจรมันจับเอาไปขึงเหมือนขอนไม้เนี่ยเราก็จะเลื่อย ทำการดึงไปเรื่อยๆชุดชัดชุดชัดชุดชัดตัดอยู่เนี่ย ผู้ใดปล่อยจิตให้เคืองในโจรนั้นเนี่ยถือว่าไม่ประพฤติตามคำสอนของพระองค์ นี่ขนาดเขาเอาเราขึ้นขอนเลื่อยยังกับไม้เนาะ อันนี้เขาก็แค่พูดอาจารย์ <laughs> เขาก็แค่พูดไปตามความเห็น นะไม่ได้เอาตัวเราขึ้นไปเลื่อยซะหน่อย นะไม่ใช่ว่า พอเห็นแล้วเราก็จะขึ้นตามเขาเนาะ <laughs> นะไปปี๊ดขึ้นตามแล้วก็คำพูดคำจามันก็จะแรงไปนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมว่าก็ดีนะ ถ้าจะเป็นวันนี้หรือวันสุดท้ายได้ไปไหว้เจดีย์ทั้งสองแห่งนี้ นะครับหรือยังไม่ได้ไปไหว้ก็ระลึกถึงแล้วก็ทำจิตให้อ่อนโยน ในการที่เราจะมาวินิจฉัยประเด็นต่างๆที่มันกำลังฮอตอยู่ตอนนี้ก็ดี ผมก็โชคดีอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยได้ตามข่าวสารพวกนั้นสักเท่าไหร่ผมก็เห็นแวบๆแล้วผมก็เปิดผ่าน มันเด้งขึ้นมาโชว์เหมือนโฆษณาผมก็เปิดผ่านไปก็รู้แค่ว่ามันเกิดประเด็นนี้ขึ้น ก็รู้ได้ว่ามันเป็นเรื่องปกติ คนมีปากครับอาจารย์ แล้วปากของเขาเนี่ยมันมีสื่อได้ไงมันก็เลยออกมาให้เราเห็น ปกติเนี่ยคนที่พูดแบบนี้เยอะเต็มโลกไปหมดแต่เขาไม่ได้ถ่ายทอดเท่านั้นเอง นะแต่พอดี บางคนเขาพูดมีปากเนี่ย มันมีสื่อมาเราก็เลยได้เห็น นะฮะ ผมก็ ไม่รู้ว่า ก็คงจะมีส่วนอยู่นะครับในการพยายาม นะอะไรที่เราพอรู้เช่นอภิธรรม หรือว่าพระสูตรต่างๆเราก็มากล่าวไปเรื่อยๆครับ โดยที่ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะไป ตรงหรือไปขัดไปแย้งกับคำพูดของผู้หนึ่งผู้ใดโดยตรงไหมเพราะเราก็พูดไปเรื่อยๆครับ พูดของเราไปเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่ได้หมุดไม่ได้หมายว่าคำพูดครั้งนี้เราจะไปเจาะจงคนคนนี้นะ ฉันจะต่อต้านแกนะอะไรอย่างเนี้ย แต่ก็พูดอยู่เหมือนกัน นะครับ ก็ เลยเกริ่นมาแบบนี้นะครับ ราชสีห์ มีสัตว์ชนิดใด ที่เขาไม่อาจทำร้ายได้บ้างมีไหมครับ สัตว์ตัวไหนที่ราชสีห์ทำร้ายไม่ได้มีไหม ไม่มีเพราะเขามีกำลังที่สุด แล้วมีสัตว์ตัวไหนทำร้ายราชสีห์ได้บ้าง
หนอนในตัวราชสีห์
นั่นไงครับ นะโดยปกติจะให้ สัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งเช่นเสือเป็นต้นคิดจะไปสู้กับราชสีห์มันก็คงจะไม่คิดขึ้นมานะครับแต่มันก็มีสัตว์ประเภทเห็บ เห็บสามารถไปกัดกินเลือดราชสีห์ได้ไหมครับ <laughs> ตัวเห็บตัวหมัดตัวไรหรือตัวพยาธิที่ชัยอยู่ในท้องในไส้ พวกนี้มันก็ดีเนาะเกิดมาไม่มีประสาทหู เพราะเขาบอกว่าถ้าเวลาราชสีห์แผดเสียงเนี่ยหูดับนะ มันหูดับเลยนะครับ แต่เห็บหรือพยาธิมันไม่สน อยากจะร้องก็ร้องไปกินอย่างเดียวเหมือนเดิมนะครับ นะ ผมว่าราชสีห์นี่อาจจะเป็นมะเร็งตายหรืออาจจะเป็นโรคลำไส้ตายเพราะโดนพยาธิชอนชัยก็เป็นไปได้นะครับ นะผมก็อุปมาฉันใดอุปไมยท่านก็ไปหากันเอาเองนะครับ นะความพูดที่จะสื่อสารก็คือเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดอยู่แล้วว่า นะ แค่เราที่เข้ามาเป็นพุทธบริษัทเนี่ยไม่ศึกษามันก็เป็นการทำลายแล้วนะครับ ไม่ยอมที่จะศึกษาคำสอนเราปล่อยเวลาให้ผ่านไปเฉยๆ นี่ก็ถือว่าทำลายแล้วเราอาจจะมาเป็นหนอนในราชสีห์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นามหนึ่งก็ อะไร นั่นแหละนรสีหะใช่ไหมครับ นะเราอาจจะมาเป็นหนอนในนรสีหะหรือเปล่า นะครับเราเข้ามาเนี่ย มาเป็นเห็บมาเป็นหมัด เพราะว่าพระพุทธเจ้าประกาศไว้ดี ปัจจัยไทยธรรมมันเกิดมากทำให้ความเป็นอยู่สุขสบาย เรามาเสพสุขแต่ไม่ศึกษา นะครับการไม่ศึกษาเนี่ยนะครับรู้ไหมว่ามันมีชื่อ โดยพระวินัยท่านตั้งชื่อว่าสิกขูปคาตะ สิกขูปคาตะเนี่ย มีสำนวนพระไตรปิฎกฉบับแปลเล่มหนึ่งเขาแปลว่าผู้ล้างผลาญสิกขา ผู้เข้ามาเพื่อล้างผลาญสิกขา ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำอย่างอื่น สิกขูปคาตะท่านไม่ได้ไปพูดถึงชาวศาสนาใดๆอื่นท่านพูดถึงภิกษุบริษัท นะสิกขูปคาโตภิกขุ ภิกษุผู้ล้างผลาญสิกขาครับ หนึ่งก็คือว่า ศึกษาแล้ว ศึกษาแล้ว ไม่ยินดีประพฤติปฏิบัติตามนอกลู่นอกทาง เรียนมาอย่างหนึ่งทำไปอย่างหนึ่งนี่ก็ล้างผลาญเหมือนกัน หรือว่ามีโอกาสไม่เรียนไม่ฟังก็ชื่อว่าล้างผลาญ ชื่อว่าล้างผลาญสิกขาเหมือนกันนะครับ นะถามว่าเอาเวลาในแต่ละช่วงเวลาไปทำอะไร นั่นเองนะครับ แทนที่จะเอาเวลามาศึกษาค่อยๆเพิ่มพูนแล้วก็น้อมมนสิการใส่ใจ ในคำสอนนั้นนะเพื่อพัฒนาให้มันยิ่งยิ่งขึ้น อันนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปหาอุปมาเปรียบเทียบกันเอาเองนะครับผมก็พูดทิ้งไว้ ประมาณนี้นะครับ นะอยากจะพูดต่อเหมือนกันนะครับแต่เวลามันจะหมด
ขอบคุณครับ
ก็เลยจะเหลือเวลาให้ท่านอาจารย์ต่อท่านพูดบ้างนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเวลามันหมดก่อน นะครับ ก็ตามนี้นะครับเนาะ ก็สรุปก็ตามนั้นแหละนะครับก็อยากให้มานะ มาได้แน่นอนครับ มาร่วมโดยเฉพาะวันแรกๆนี้หรือวันท้ายๆนะครับโอวาทพระเถระ นะครับแล้วก็นครปฐมด้วยเนาะ เจดีย์2องค์นี้อย่าลืมไปไหว้กันนะครับ ไปไหว้ เจดีย์กัน นะครับถ้าอยากจะฟังรายละเอียดมากกว่านี้เข้าไปดูในช่องถ่ายทอดของผมเมื่อตอนบ่ายนะครับ ผมไปไหว้มาทั้ง2เจดีย์แล้วผมก็พูดถึงไว้ด้วยว่า ทำไมเราต้องมาไหว้เจดีย์ก่อนที่จะเข้ามาร่วมงานสัมมนา นะครับ <coughs> แล้วก็ คำสุดท้ายก็คือ ราชสีห์เนี่ย เข้าถึงสัตว์ได้ทุกเหล่านะครับแต่ไม่มีสัตว์ชนิดใดโดยปกติที่จะไปคิดร้ายต่อราชสีห์ได้แต่ก็มีสัตว์ที่ทำร้ายราชสีห์อยู่ ก็คือพวกเห็บพวกหมัด พวกไรหรือพวกพยาธินะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเราเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูก็ขอให้ทุกท่านมีความผาสุก ในการที่จะได้เข้ามา ศึกษา คำสอน แล้วก็ปฏิบัติตามคำสอน พยายามรักษาประโยชน์ตนให้ยิ่ง ถือเอาประโยชน์ให้ได้มากที่สุดในชีวิตนี้ นะโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุ